เป็นโอกาสดีมือสันวัดดีมือเลิกมืองามมือโศกมือไส้นะครับผมเป็นการส่งมอบควายเงินล้านนะครับพี่น้องครับอยู่ที่กุ้งนางฟาร์มควายงามเมืองพญาแลนะครับผม
ค่อยขึ้นค่อยลงนะครับ ทุกคนที่เลี้ยงควายนะครับมีใจพอแล้ว หนึ่งมีใจสองมีเงินนะครับ ไปได้ ไปเรื่อยๆช้าๆแต่ว่ามันคงนะครับช้าๆแต่ว่า
กะทั้งทั้งนี่ถือว่าเป็นเป็นเกรดเกรดเอ ตามตามที่นางเลี้ยงควายมาเนาะ
เซฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับผมวันนี้เป็นโอกาสดีมือสันวัดดีมือเลิกมืองามมือโศกมือไส้นะครับผมเป็นการส่งมอบควายเงินล้านนะครับพี่น้องครับอยู่ที่กุ้งนางฟาร์มควายงามเมืองพญาแลนะครับผมวันนี้รับเกียรติจากไอ้ไส้นะครับผมว่าจะเป็นท่านกำนันบินบรบือนะครับผมเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองทางอำเภอบรบือมาให้เกียรตินะครับผมแล้วก็พี่น้องทาง ที่ส่งมอบกัน
เดี๋ยวจะคุยกัน
บุญนิสัง
ฟังเขากันฟังเขากัน
บ้านไร่บุญนิสาฟาร์มจังหวัดนครราชสีมานะครับผมขออนุญาต
เดี๋ยวจะคุยกันเดี๋ยวจะคุยกัน
โคราชบ้านเองก็ต้องเกรงใจกันว่าสั้นก็คือสารข้ามน้ำว่าอาบน้ำก็ต้องเนาะการก่อนอื่นนะให้ไอ้เย็นเรื่องการก่อสร้างค่ะ
มันก็สิจับมือโศกครับ สองนี้บอก เอ้าดีครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพิธีการนะครับ บ่ซ้อมเอาอีหลีแล้วกองเงากันแน่บ่ได้นะครับวันนี้นะครับจากบ้านไร่
ฟัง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 กำนันบอกกัน
บ้านไร่บุญนิสานะครับ มานะครับสู่ขอหรือมามาขอแบ่งนอแบ่งแนวนะครับบ่เป็นแนวคนแนวคุ้ยเด้
อ่า
ภาษีเห็นแห่มาจะพุ่นบ่แม่นเด้ อันนั้นขันแห่หลายๆมันแนวคน ขันแนวคนนี่มันกำนันแห่ผู้เดียว แต่ว่าขันแนวคุ้ยนี่บ้านไร่บุญนิสานะครับ
อ่า
แห่นะครับมาสู่ขอนะครับ แนวควายดีนะครับจากพี่ดีเจกุ้งนางนะครับเป็นผู้บุกเบิกผู้ปั้นควายอีกผู้หนึ่งนะครับที่ว่าได้แกนแชมป์ผู้ผ่านหลายอีหลีก็ว่าเอาดอกคำว่าวันนี้ก็จบนะครับไปศึกษาเอานะกุ้งนางควายงามเมืองไม่ตายนะครับ แต่ว่านะครับสำหรับนี้นะครับ มีความยินดี ยินดีกับผู้ใดนะเพราะเวลาผมก็บอกเอาหนาเลย ยินดีจริงๆนะครับยินดีกับผู้ที่ได้นี่ครับสำหรับควายสองตัวนี้นะครับ เหมาะสม
อยู่แล้ว
สมคาสมราคาบ่ถือบ่แพงนะครับเป็นการแบ่งปัน เป็นการแบ่งปันให้พี่ให้น้องไปเห็นน้องเห็นแนวนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอย่าทำว่าค่อยถือค่อยแพงค่อยถือค่อยลงนะครับทุกคนที่เลี้ยงควายนะครับมีใจพอแล้ว หนึ่งมีใจสองมีเงินนะครับ ไปได้ ไปเรื่อยๆช้าๆแต่ว่ามั่นคงนะครับช้าๆแต่ว่ามั่นคงนะครับนี่นะครับยินดีกับพี่น้องทุกท่านทุกคนพี่น้องชาวควายที่มาร่วมในวันนี้นะครับนายช่างอูนะครับขอบคุณยินดีคำหนาคุ้นหลังนะครับอยู่ดีมีใช้ผู้ไปมีโชคผู้ไปหนานะครับก็ให้ร่ำรวยก็ให้ได้ประสบความสำเร็จดังสิ่งที่ตั้งใจนะครับพี่น้องมาร่วมงานทุกท่านนะครับให้สมความคิดของพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับเอ้า โอ้ความในใจสิเออลืมเอาลืมเอามาถามผู้ขายกันเนาะเอาผู้เป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าว่าจังไง
การสวัสดีพี่น้องที่จะชมคลิป
แม่ขยับไปหน่อย
ช่องหลักใหญ่ๆวันนี้
น้ำลายไหลน้ำลายไหลขยับไปขยับน้ำลายไหลใส่ใส่
น้ำลายไหลพ่อ หลาย
โมเมนต์น้ำลายควายน้ำลายเล่า
คนเมืองหีโอ้อันเมืองหี ก็ทักทายกันเนาะค่ะสำหรับผู้ที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เป็นฝ่ายมาสู่ขอเป็นฝ่ายซื้อจะเป็นดองกันค่ะเพราะว่าได้เป็นดองกันแล้วแล้วก็ได้สิเป็นดองกันอีกก็สิเป็นดองกันอีกในวันต่อไปค่ะก็ยินดียินดีดีใจน้ำน้องที่ ที่ที่ได้คู่นี้ไปถ้าเอาจากใจถ้าไม่ใช่น้องก็คือคงคงคงไม่แบ่ง ในในณตอนนี้หัวใจหัวใจหัวใจเลยค่ะ
ตัวได้แน่ครับ
คือ อ่าน้องเกดเพชรน้องเกดเพชรนี่ก็ไป ได้รางวัลมาหลายสนามแล้วค่ะแต่ว่าเขาเขายังอายุเล็กแล้วก็ไปแบบอายุใหญ่ก็ได้รางวัล โอ้ แม่ไปกล้องค่ะ โอเครางวัลรางวัลที่สองหลายหลายสนามสองสามสี่ประมาณนี้ค่ะแล้วก็เพื่อนนี่เพื่อนนี่น้องเพชรแพงก็เป็นลูกพ่อขุนไกรเหมือนกันแต่คนละแม่ อ่าตัวนี้ล่าสุดที่ไปเดินที่นครสวรรค์ปากน้ำโพ ควายควายกี่ตัว ยี่สิบหกตัวหรือเท่าไหร่นี่แหละเขาก็ได้รางวัลที่ที่สี่ตัวนี้อายุยังน้อยมากเลยตอนตอนนั้นเนาะค่ะแต่ทั้ง นี่ถือว่าเป็นเป็นเกรดเกรดเอ ตามตามที่น้าเลี้ยงควายมาเนาะหน้าตาสวยลูกพ่อขุนใดจะเป็นประมาณนี้แหละค่ะก็ดีใจน้ำน้องวันนี้สิถามเนาะถามผู้ซื้อเนาะคิดจังไดจังค่อยตัดสินใจซื้อประมาณนี้ค่ะ
ความรู้สึกเนาะครับเนาะ ใส่แล้วก็บ่แล้วเออเมาเอทีมนี้นะครับเนาะ เออสงสัยสงสัยนวดต้องดีเออ มักแห้ง นะครับมักลูกสาวเล่าแห้งลบอยู่สองรอบสามรอบครับเออสรุปแล้วก็จบที่มึงนี่ครับ ฟาร์มดีเจกุ้งนางควายงามนะครับเนาะขอขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวที่แสนดีที่แบ่งปัน เพราะว่า กันโมเมนต์ น้องนี่เย่กับพ่อหายได้เสียครับเพราะว่า พันธุกรรมดีๆเราโบแบ่งปันง่ายๆแต่ว่าผมมาดูเพิ่นเลยว่าน้ำหยดใส่หินทุกวันหินยังก่อนครับจำได้ไหมครับเออจำได้ นี่นี่
น้ำหยดใส่หิน
เย่ให้ในราคามื่อนี้หนึ่งล้านห้านะครับเนาะขอบคุณเย่หลายๆเด้อเย่พี่กุ้งนั่งพี่แม่นแล้วก็ขอบคุณ
สองล้านผู้ได้หนี
อันนี้จำไว้อีก
อันนี้จำไว้อีกครับมันที่มีอีกอยู่มีอีกอยู่
อันนี้ห้าแสนนั่นว่าเพื่อการทำงานกับคารถคาน้ำมันกับบ้านของกำนันพนวา
ซุ่มยูทูบบ่ให้
เรามาใจเย่ยากเอาเด้อนอกจากการเด้อท่านเขาเป็นงานดอกเย่เออขอบคุณท่านกำนันเย่ได้ทุก ทุกคนทุกค่าย เออขอบคุณทุกที่ทูเข้ากับที่ได้ช่องต่างๆนะครับนะอ่าแล้วก็ขาดไม่ได้ครับ หมอบอยครับนี่เป็นเป็นแรงผลักดันอยู่เบื้องหลังครับ ขอขอขาดขาดไม่ได้ครับ
ว้าวว้าวให้แบ่งให้แบ่งมาแม่
เอ่อผม
เจ้านั่นเนี่ยจะรับแล้วเดียว
ในวงการที่ผมคือหมอบอยโคราช หมอบอยแม่ฟาร์มนะครับ พี่สุวรรณเหมือนพี่ชายผมแท้คนหนึ่ง พี่กุ้งนางก็เหมือนพี่สาวผมพี่แมนก็เหมือนพี่ผมคนหนึ่งนะครับ ผมนับถือเคารพทั้งสองท่านมากๆนะครับ ไม่มีเขาไม่มีผมตรงนี้แน่นอนครับผมหมอบอยโคราชหมอบอยแม่ฟาร์มขอบคุณครับ
คือบอกหน่อยต้อยนักเท่าไหร่ ให้แม่มานี่วันนะครับ
ครับ
แสดงความในใจไปเด้อ
อยากถามดังๆเจ้าเอาอีหยังน้อ เอาสำนีล่ะ ขอบคุณเนาะขอบคุณ บ้านไร่ บุญนิสาฟาร์มที่ให้ความไว้วางใจกับไอ้พันธุกรรมของขุนไกรนะครับที่ ทำให้เราได้มอบสิ่งดีๆให้แก่กันและขอบคุณสมาชิกชาวควายทุกฟาร์มนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับทุกฟาร์มที่มาร่วมกันสำหรับวันนี้เนาะเห็นหน้าเห็นตากันแล้วขอบคุณหลายๆกำลังใจจริงๆนะครับนี่คือกำลังใจที่จะผลักดันคำว่าควายไทยให้ก้าวต่อไปแล้ววันนี้สิ่งที่จะนำพาให้แฟนๆพี่ๆน้องๆเกษตรกรทุกคนได้ดูได้เห็นนะครับได้รู้ว่าควายไทยก็ยังมีมาตรฐานที่ดีเหมือนเดิมก็คือช่องล้านลาชาแนลนะครับแล้วก็อู นายห้อยร้อยล้านนะครับแล้วก็ ครูวุฒิเมืองหือนะครับ เมืองศรีนะครับครูวุฒิเมืองศรี
เขาป้าเขาเขียวไปนี่
นะครับขอบคุณหลายๆครับที่มาร่วมกันสำหรับมื้อนี้เนาะขอให้เกษตรกรมั่นใจนะครับว่าควายไทยยังไปต่อได้ถ้าควายคุณเป็นควายที่ดีและมีมาตรฐานรักษามาตรฐานต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเพิ่มเติมจักหน่อยแล้วเพิ่งนึกได้เพิ่งนึกได้ว่าน้องซื้อควายที่นี่ไปอ่ะรอบที่แล้วได้หนึ่งตัวแล้วก็มีลูกขุนไกรติดท้องไปซื้อไปจนลืมขายไปจนลืมว่าเจอหมอบอยบอกว่าพี่กุ้งนางจำได้ไหมที่ที่เขาซื้อควายพี่ไปอ่ะลูกเขาอ่ะออกมาดีมากเลยแล้วก็งงๆว่าตัวไหนวะที่หมอบอยบอกอะไรรู้ไหมพี่พี่ขายทิ้งนะ
พ่อพ่อปล่อยวิ่งเลยปล่อยวิ่ง
เจ้านำโชคค่ะแห่งบ้านไร่บุญนิสาฟาร์มตอนนี้ก็ล่ารางวัลหลายสนามมากนี่คือผลงานเจ้าขุนไกรแล้วก็ ไปอยู่ที่บ้านไร่บุญนิสาฟาร์มโอ้ยบอกเราคุณลุก จ้า อ่าอ่าจ้าจ้าให้ต้องให้หมอบอยค่ะเพราะว่าเป็นลูกชายหมอบอยเขาประคบประหงมในสนาม
โอเค
เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติเจ้านำโชค พ่อลูกพ่อขุนไกรให้ฟังเป็นคร่าวๆนะฮะ คือ ผมเข้าคอกพี่เขาเนี่ยต้องขอบคุณพี่ชายผมคนหนึ่งครับต่อพี่ต่อเป็นฟาร์มเขาใหญ่ ที่ผมเข้าไปนะครับ วันนั้นผมเข้าไปทำเคสนะครับ เข้าไปทำเคสแล้วทีนี้ พี่ต่อว่าหมอบอยไปดูเคสลูกค้า ให้พี่หน่อย ผมก็ไปนะฮะไปนะผมมาเห็นเจ้าน้ำมันโชคครับตอนนั้นประมาณสักเจ็ดเดือนน่าจะได้นะฮะ ผมก็เดินวนไปวนมาวนไปวนมาวนถามว่าพี่ตัวนี้ลูกใคร แกว่าลูกเจ้าขุนไกรผมถามว่าพี่ได้มายังไง ผมซื้อแม่ท้องมา ฟังดีนะครับผมซื้อแม่ท้องมาจากพี่กุ้งนาง ควายตัวนี้ไม่ได้เห็นตั้งแต่แรกว่ามันเป็นฟอร์มยังไง มันอยู่ในท้องนะฮะตอนนั้นแกซื้อมาคือท้องมาสักเจ็ดหรือแปดเดือนนะฮะสุดท้ายมาฮะมาคลอดที่แกผมก็ไปวนดูหลายรอบบอกพี่ควายตัวนี้ประกวดได้นะครับแล้วผมการันตีว่าติดรางวัลแน่ๆแกไม่เชื่อผมครับเพราะผมใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าหัวขี้ไปครับแกคิดว่าผมคงไม่คงน่าจะโกหกแก
เอ ไอ หรือเปล่า
อ่า เอ ไอ ไหมนะอ่าผมก็เลยว่าพี่งั้นสนามแรกที่ห้วยแถลงผมจะไปให้ดูแล้วผมจะติดรางวัลให้พี่ดูนะฮะสุดท้ายนะไปที่ ห้วยแถลงนะครับเขาได้รางวัลที่สองนะครับ ในการเตรียมตัวแค่ยี่สิบวันผมบอกว่าหลังจากงานห้วยแถลงแล้วนะฮะ สนามหน้าผมจะเอาที่หนึ่งที่ให้พี่ให้ได้สุดท้ายนะฮะ ถ้วยยิ่งใหญ่สูงสุดนะฮะคือถ้วยของงานพระเจ้าอยู่หัวรอสิบนะฮะเขาได้ที่หนึ่งครับ นะครับอันนี้คือลูกขุนใจนะครับขอจะพูดเลยครับ จากนั้นมานะครับแกบอกว่ามีทุกสนามไปทุกสนามเลยครับหมอบอย นะฮะจนมาถึงวันนี้ครับจนได้ น้องเขาอีกตัวหนึ่งแท้ๆอีกสองตัวนะฮะคือน้องเกศเพชรกับ น้องพิษแพงนะฮะของพี่กุ้งนางนะผมวนหลายรอบนะครับแกไม่ใจอ่อนครับสุดท้ายมานะครับแกก็น้ำหยดลงหินหินมันก็ก่อนครับขอบคุณครับ
ครับและวันนี้นะครับก็ถือว่านะครับ แขกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็มาร่วมยินดีนะครับหมอบอยนะครับพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับที่มาร่วมยินดีในวันนี้นะครับเราจะนะครับส่งมอบรับเงินก่อนนะครับแล้วก็นะครับ ในที่กลุ่มน้างนะครับกับเจ้าของนะครับ พรมนะครับน้ำมนต์นะครับพระจะน้อยจะเป่าไปเด้อ เอากลับมาหนีกันน้อยนะครับถ่ายรูปนะครับช่างภาพ
บอยมาบอยมาบอยมา
วันนี้นะครับเรานำของมาโฮมกันหน่อยมันสีว่าพงงาม
บอยไป
เออ อ่าโอเคนะครับ อ่าถ่ายรูปนะครับส่งมอบนะครับ พร้อมนะครับ ค่าสินสอดวันนี้นะครับ หนึ่งล้าน ห้าแสนบาทนะครับน้อง เพชรแพง น้องเอ็ดเพชรนะครับเป็นลูกของเจ้าขุนไกรนะครับจากที่ทุ่งนางควายงามเมืองพญาแลนะครับแล้วก็สู่บ้านไร่บุญนิสานะครับ ถือว่านะครับวันนี้เป็นสักขีพยานนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับเอ้าพดน้ำมนต์เอาได้อายได้วันนี้
เที่ที่ที่ไปใกล้ๆกันเลย
อ่ะ
เลยยางผมเลย
เออ ถือว่าให้คำนาผู้หลัง ถือว่าอยู่ดีมีใช่ผู้ไปมีโชคนะครับเป็นตัวเดียวกับคุ้มแล้วนะครับถือว่าเป็นพีเป็นน้องนะครับถือว่านะครับแบ่งปันกันไปนะครับ คือพี่น้องชาวควายคือนักพัฒนานะครับ คือนักพัฒนานะครับถือว่ามื่อนี้นะครับแต่ถือว่าพี่น้องมาเป็นสักขีสักพยานนะครับ เรานะครับซื้อจริงขายจริงไม่ได้สร้างภาพนะครับไม่ได้สร้างภาพนะครับสำหรับมื่อนี้นะครับถือว่าเป็น แบ่งปันเข้ามาพี่น้องนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นธุรกิจนะครับครับถือว่าการสิขอซื้อๆก็ได้นะพี่กุ้งนางก็ ซื้อมานะครับซื้อแม่มาหลายบาทที่กันนะครับหลักล้านนะครับก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันค่าหยาค่าอาหารนะครับวันนี้นะครับ ยินดีกับพี่น้องนะครับทีมงานของเราทางปันเล่นกันละ ยินดีนะครับพี่น้องขอใจโยสักสามครั้งให้กับผู้ซื้อผู้ขายนะครับใคร
โย่
ใคร
โย่
ใคร
โย่
หน้าผู้หลังด้วยพี่น้องเด้อ
อ้าวดังบ่ดังให้มันโหไปมันนี่ยูทูบมากปุ๊บ ไทย นะครับผม ขอเสียงโยนโยนม้วนม้วนจังหวะเนี่ยพี่กองเงี้ย
เบิ่งพูดถึงกันคือผู้ใหม่
เอาผู้ใดบ่พร้อมผมจะหนีไปหาหมอเด้อค่ะ แสดงว่าบ่ม่วนเนาะ เอาเด้อมาในส่ง ไหนดีไหนงามให้ห้องห้องห้องใส่ เทพบุตรคือสัตว์ฟ้าเทวดา